<laughs> เก็บครับ singkhon channel ครับพี่น้อง ไป มื้อนี้ลุยกันต่อครับ ไปก้านปลาครับ ไปเบิ่งกันครับ ได้จักโตมื้อนี้ บ่ถืก <laughs> ปลาเข็ง โอ้ ไวขนาดพี่น้องเอ้ย ก้านปลาครับ เมื่อคืนนี่ไปบ่ได้จักโต ปลาขาว ขาวหลายอยู่ หมู่เขาได้ผมบ่ได้ครับ ไปนำเขาบ่ได้พี่น้องเอ้ย ก็เลยหากินลองเบิ่งดู บ่ได้ก็สิเอาหอยแหละครับมื้อนี้ ปลาขาวหลาย มันจะลักขนาด บ่ถืก โอ้ ขาวขี้ล่าม ปลาน้ำขึ้นพี่น้อง แถวนี้ แถวผมมานี่หนองเคยหากิน แต่ผมบ่กล้าไปทางอื่น เมื่อคืนนี่หมู่เขาพาไปครับ โอ้ย เขาได้บักหลาย โตบ่ได้จักโต ก็เลยแยกโตออกมามื้อนี้ ดูจะได้เห็นโตบ่ สดๆ เลยครับ ปลาขาวขี้ล่ามหลายอยู่ บ่ทันมัน อยากเบิ่งปลาที่มันโตใหญ่นะพี่น้อง น้ำใส เมื่อคืนน้ำขุ่น เขาใส่ระบบหญ้าติงเอา เขาซักเอา โตเฮ็ดบ่เป็น บ่ได้นำเขาจักโต มีแต่ปลาขาว ขี้ล่ามบ่ทันดอก <laughs> บ่ทัน โอ้ ไวกะดอก เดี๋ยวปลามันขึ้นนะ ก็เลยมาแวะเบิ่ง อุ้ย อยู่ตัวนี้ ปลากาพี่น้อง <laughs> โอ้โห เดาเอา โอ้ สุดยอด เก็บครับ ตัวแรกแหกหมานพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาไปเบิ่งต่อครับ เห็นตัวหนึ่งแล้วครับ ได้ตัวเดียวนี่ ปลากาพี่น้องเอ้ย ค่อยไปเลยเดี๋ยวนี้ น้ำใส โอ้ หอยก็หลาย นี่ ได้ปลาสิกลับมาเก็บหอยครับพี่น้อง หอยกำลังขึ้น เชอรี่ครับ นี่ตัวนี้บักใหญ่หนึ่ง โอ้ หอยหลาย หอยหลาย โอ้ เห็น ปลาขะแยงพี่น้อง เดี๋ยว ตัวน้อยเลย โอ้ บ่ทันเลย บ่ได้ก็จะเก็บหอยแล้วครับพี่น้อง เอาไว้ต้มครับ กับแกล้มชั้นดีเลย หมู่เขาได้หลาย ไปกับหมู่บ่ได้ มาคนเดียวก็สิบ่ได้คือเก่าแหละ มันบ่ขึ้น ปลาก็ได้ น้ำใสๆ อันนี้เฮือครับ ตัวนี้ก็เฮือผมครับ ปลาขะแยงพี่น้อง เป็นหมู่เลย บ่รู้สึก บ่ถืก โอ้ย ปลาขะแยง ปลากาครับ โอ้ ไปตัวหนึ่ง โอ้ คือมีแต่ปลากาดอก เก็บ เก็บครับ นึกว่าปลาขะแยงพี่น้องเมื่อกี้เนี่ย ปลากา ส่วนหลายปลากามันขึ้นมานะ นี่ตัวนี้ เดี๋ยวเด้อ เจอ เรียบร้อยอีก <laughs> บนนี้ก็เก็บ <coughs> เก็บครับ นึกว่าปลาขะแยง โอ้ มีแต่ปลากาตัวนี้ สามแต้มแล้ว ปลากาน้อยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ปลาใหญ่คือเขาดอก มันสิเห็นบ่แค่นั้นแหละ ถ้าเห็นแล้วลักก็คือเก่าแหละ มีอันเดียวบ่ลักคือหอยกับกะปู ข่อยย่องไปบ่หยุดเลย ตัวนี้ โอ้ย ไปแล้ว พุ้น พุ้น ไปแล้ว เข้าป่าแล้ว ปลากาพี่น้อง โอ้ บ่ถึก โอ้ เห็นโต เห็นโตครับ โอ้ย ลงแล้ว อยู่ <laughs> ตัวใหญ่เลยตัวนี้ เก็บเลยครับ ใหญ่อยู่ครับตัวนี้ เก็บพี่น้อง สามสี่ตัวเมื่อกี้นี่ ได้ตัวหนึ่งครับ ตัวไข่ใหญ่เลย ก้านน้ำใสๆ ริมตลิ่ง ริมฝั่งมันได้อยู่ เมื่อคืนนี่ปลาไม่ติง โอ้ย เอาปลานำเขาบ่เป็นนี่ ก็เลยบ่ได้จักตัว หมู่เขาได้หลายแล้ว ปลากาพี่น้องตัวนี้ โอ้ อยู่บ่เนาะ โอ้ บ่ถึก เงียบแท้ว่าบัดนี้ พุ้น ฟ้าฮ้องมาแล้วครับ ห่วย คือบ่ล่ะ โอ้ เอียนพี่น้อง อุ้ย แม่งเอ้ย โอ้ ตกใจเบิด เอียน <laughs> ก็บ่เห็นมันวะ ปลาขาว บ่ทันมันเด้อพี่น้อง เห็น บ่ทันมันเด้อ พุ้น ห่วยแล้ว พุ้น ลงละ โอ้ ปลาอีไทยก็ลงละ โอ้ ปลาอีไทย อ้าว ปลาขะแยง มันลักเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ทัน โอ้ ปลาขะแยง ไปแล้วพี่ ตัวน้อยหลายก็สิบ่ซักมันดอก ปลาขะแยงก็ตัวน้อยๆ หนึ่ง ปลาใหญ่เลย โอ้ <laughs> เก็บครับ